สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูออย ในรายวิชาภาษาไทยชั้นป .หนึ่ง วันนี้ครูออยจะมาสอนในหัวข้อเรื่องคำที่ประสมสระอะมีตัวสะกดค่ะ คำที่ประสมสระอะมีตัวสะกด สระอะจะถูกเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศค่ะ เอ๊ะ มันเปลี่ยนไปอย่างไรนะ เราไปดูกันเลยนะคะ ตำแหน่งของสระอะที่เรารู้กันดีก็คือสระอะจะถูกวางไว้ด้านหลังของพยัญชนะอะไรคะนักเรียน ด้านหลังของพยัญชนะต้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของสระอะแบบไม่มีตัวสะกดนะคะ แต่เมื่อไหร่ ที่คำคำนั้นมีตัวสะกดแล้วนะคะ สระอะจะแปลงร่างไปเป็นไม้หันอากาศทันทีนะคะ และจะเปลี่ยนตำแหน่งไปวางที่บริเวณด้านบนของพยัญชนะต้นแทนใช่ไหมคะ อ่ะ แสดงเป็นรูปภาพได้ดังนี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายนะคะ คำหนึ่งคำนะคะ จะประกอบไปด้วยพยัญชนะต้น สระ ตัวสะกดนะคะ เราเอาง่ายๆแค่นี้ก่อนนะคะ สามองค์ประกอบนะคะของคำง่ายๆนะคะ อย่างง่าย สมมุติว่าพยัญชนะต้นคือกอไก่ สระ อะ บวก ตัวสะกดคือดอเด็ก คำนี้จะอ่านว่าอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ กออะดอกัด นั่นเองนะคะ คำนี้จะอ่านว่ากออะดอกัด เราไปยกตัวอย่างคำที่ประสมด้วยสระอะแบบมีตัวสะกดค่ะ ตัวแรกครูออยขอให้กอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ รออะกอรัก ซออะกอซัก เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ผออะกอผัก หออะกอหัก ลออะกอลัก ฟออะกอฟัก ตออะกอตัก ดออะกอดัก ต่อไปดอเด็กเป็นตัวสะกดบ้างนะคะ ปออะดอวัด มออะดอมัด ตออะดอตัด ผออะดอผัด พออะดอพัด งออะดองัด คออะดอคัด จออะดอจัด ต่อไปเรามาดูคำที่ประสมสระอะที่มีบอใบไม้เป็นตัวสะกดบ้างนะคะ คออะบอคับ ลออะบอลับ ตออะบอตับ ขออะบอขับ งออะบองับ ยออะบอยับ สออะบอสับ จออะบอจับ ต่อไปนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ ฟออะนอฟัน มออะนอมัน ฉออะนอฉัน ฝออะนอฝัน คออะนอคัน พออะนอพัน ดออะนอดัน หออะนอหัน ต่อไปมาดูงองูเป็นตัวสะกดกันบ้างนะคะ ดออะงอดัง ฟออะงอฟัง ถออะงอถัง ขออะงอขัง รออะงอรัง พออะงอพัง ปออะงอปัง ลออะงอลัง ต่อไปเรามาดูยอยักษ์และมอม้าเป็นตัวสะกดบ้างนะคะ ยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ วออะยอไว มอม้าเป็นตัวสะกดค่ะ กออะมอกำ เด็กๆ คะ เรามาลองฝึกอ่านคำศัพท์ในหนังสือกันดูบ้างนะคะ ซออะกอซัก ซักผ้า กออะดอกัด หมากัด มออะดอมัด มัดไว้ คออะบอคับ เสื้อครับ ปออะงอปัง ดังปัง ฟออะนอฟัน สีฟัน วออะดอวัด วัดดู จออะบอจับ จับมือ ฝออะนอฝัน ฝันดี คออะนอคัน คันมือ พออะบอพับ พับผ้า ฉออะนอฉัน ตัวฉัน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เอาละค่ะนักเรียน หลังจากที่เราเรียนบทเรียนในวันนี้จบไปแล้ว เราลองมาทดสอบโดยการเล่นเกม เกมนี้มีชื่อเกมว่า หนึ่ง หรือ สอง ค่ะ กติกาในการเล่นเกมก็ง่ายๆ คุณครูจะมีรูปภาพมาให้นักเรียน แล้วให้นักเรียนตอบนะคะ ว่ารูปภาพนั้นตรงกับคำตอบที่หนึ่ง หรือคำตอบที่สอง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเล่นกันเลยค่ะ รูปที่หนึ่ง ตอบหนึ่งหรือตอบสองคะ ถูกต้องค่ะ คำตอบคือข้อที่หนึ่ง ฟออะนอฟัน ต่อไป หนึ่งหรือสองคะ ถูกต้องค่ะ ตอบสองนะคะ วออะดอวัด ข้อที่สามนะคะ ตอบหนึ่งหรือสองคะ ถูกต้องอีกค่ะ ตอบข้อสองนั่นเอง ถออะงอถัง แล้วข้อนี้ล่ะคะ ตอบหนึ่งหรือสองเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ตอบข้อหนึ่งนั่นเอง ขออะงอขัง แล้วข้อนี้ล่ะคะ ตอบหนึ่งหรือสองเอ่ย ใครชอบกินบ้างคะ ตอบข้อที่สองนะคะ ผออะกอผักนะคะ กินแล้วร่างกายแข็งแรงนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเกมจับคู่คำกับรูปภาพค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ วออะดอวัด ขออะนอขัน จออะบอจับ งออูงู จับงู ฟออะนอฟัน มีรูปภาพมาให้นักเรียนนะคะ จำนวนสี่รูป ให้นักเรียนเลือกรูปนะคะ แล้วจับคู่กับคำค่ะ คำที่หนึ่งค่ะ วออะดอวัด จะตรงกับรูปภาพที่เท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ ตรงกับรูปภาพที่สองนั่นเอง ขออะนอขันล่ะคะ ตรงกับรูปภาพไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ รูปภาพที่สี่นะคะ ขออะนอขัน จออะบอจับงออูงูล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ รูปภาพที่หนึ่งนะคะ จออะบอจับงออูงู จับงู สุดท้ายค่ะ ฟออะนอฟัน ต้องตรงกับรูปที่สามนั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะ ยากหรือง่ายเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าไม่ยากนะคะ เราลองมาทำอีกหนึ่งแบบฝึกหัดนะคะ ปลออาปลา กออะดอกัด ปลากัด รออะกอรัก มอแอแมแมไม่เอกแม่ รักแม่ นออำนำนำไม่โทน้ำ มออะนอมัน น้ำมัน มออามาลออะยอไล มาไล เรามาดูรูปภาพกันค่ะ คำที่หนึ่ง ปลอลออาปลา กออะดอกัด ปลากัด ตรงกับภาพไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพที่สี่นะคะ รักแม่ล่ะคะ รักแม่ตรงกับภาพที่ ใช่แล้วค่ะ ภาพที่สามนะคะ น้ำมัน ตรงกับภาพที่หนึ่งนั่นเอง และสุดท้ายนะคะ มาลัยนะคะ ตรงกับภาพที่สองนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นการเสนอคำศัพท์ประจำวันนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ ขออาวอขาวขาวไม่โทข้าว ขออีดอขีด ขออึนอขึนขึนไม่โทขึ้น ขออุดอขุด ขอเอะมอเข็ม ขอเอียงอเขียง ขอเอียนอเขียน ขอเอียวอเขียว ขอแอะงอแข็ง ขอแองอแข็ง แข็งไม้เอกแข่ง สุดท้ายนี้นะคะ ครูออยนะคะ ก็ขอฝากการบ้านประจำวันจันทร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ วิชาภาษาไทยจำนวน หนึ่ง จำนวน สอง หน้านั่นเองนะคะ สำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ